โอเคนะครับ มันจะมีคำถามว่าทำไมต้องเป็นกีตาร์วินเทจอ่าเท่าที่ผมสัมผัสมานะ อันแรกก็คือราคามันต่ำกว่าเดิม เพราะมันเป็นกีตาร์มือสองนะครับ ราคามันต่ำกว่าเดิมขนาดไหนหมายว่า เมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีอ่ะมันเปิดตัวมาตัวละหมื่นกว่าบาทเงี้ย ตอนนี้มันซื้อขายกันได้ในราคาแบบ พันสองพันสามพันสี่พันไล่กันไปแล้วแต่ความนิยมนะครับ ราคามันขึ้นอยู่ความความนิยมว่า ตัวที่ มันสวยงามหรือว่าคนชอบหรือว่ามันดังอะไรเงี้ยอยู่ที่ความนิยมนะครับ แล้วก็คนที่เริ่มมีตังค์เริ่มทำงานแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ที่ที่เห็นของเมื่อตัวเองสมัยเด็กๆอ่ะก็อยากจะเอามาครอบครองอะไรเงี้ยก็เหมือนของสะสมอื่นๆนะผมว่านะ แล้วทีนี้ทำไมผมถึงซื้อได้ใช่ไหมผมก็ซื้อเพราะว่า สมมุติว่าเราซื้อมาร้อยหนึ่งอ่ะ ร้อยหนึ่ง พอเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ อยากจะขายอย่างเงี้ยมันก็ยังขายได้ในราคาเก้าสิบแปดสิบ นะแปดสิบเก้าสิบเงี้ย คือมันไม่ได้ขาดทุนเยอะนะครับ เพราะมันก็ยังเป็นราคาของมือสองอยู่เหมือนเดิมอ่า หรือไม่บางทีเจอคนที่เขาแบบถูกใจแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยอยากได้ตัวเนี้ยอาจจะขายได้ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบอ่าก็เป็นได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้ก็ เราเอามาใช้เนี่ยเราก็ไม่ได้กลัวมันเก่านะสำหรับผมนะผมไม่กลัวมันเก่าเพราะว่ามันเก่ามาแล้วเออมันเก่าถึงมันจะสภาพดีก็เหอะแต่ว่า มันก็คือของเก่าอ่ะเออถึงมันเก่าลงไปอีกมันก็ยังมีราคาอยู่อะไรเงี้ยครับอืม นั่นแหละแล้วก็อีกอย่างนึงอ่ะกีตาร์ทุกตัวเนี่ย มันผ่านการใช้งานมาแล้วนั่นหมายความว่าเราเอามาเนี่ยเราไม่ต้อง setting แล้วมันมีคนเซตมาให้แล้วครับ เออมันมีคนเซตมาให้เราเล่นแล้ว เราเชื่อมั่นได้ว่ากีตาร์ตัวนี้แม่งแข็งแรงจริงๆนะครับ แข็งแรงจริงๆเพราะว่ามันยังอยู่ในสภาพแบบ อ่ะสี่สิบห้าสิบปีอ่ะมึงยังอยู่ในสภาพเดิมได้อย่างเงี้ยอยู่กับเราสักปีเนี่ยโอ้ไม่ไม่น่าจะเป็นไรอย่างเงี้ยนะครับ เออความคิดประมาณนั้น อ่านั่นแหละก็เลยทำให้เรากล้าซื้อนะครับ แต่ว่าทีนี้มันก็มีแยกย่อยอีกว่า มันมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะที่เป็นเป็นวินเทจอ่ะ คนก็จะเลือกเล่นผมก็เลือกเล่นตัวที่มันแบบมหาชนหน่อยหมายความว่า ยามาฮ่าอย่างเงี้ยเพราะว่ามันคนรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วก็มัน เวลาคนอยากได้เราก็ขายได้ง่ายอะไรเงี้ยครับเราก็เลยกล้าที่จะซื้อมาเพราะรู้ว่าเออขายไปมันก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะหรอกอะไรเงี้ย ถือว่าได้เล่นกีตาร์หลายตัวอ่าตามความต้องการอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่ละตัวนี่ก็ไม่ผิดหวังจริงยังไม่เคยเห็นตัวไหนที่มันแบบ เอ่อเสียหายแบบโครงสร้างเสียหายที่มันเป็นมาจากตัวมันเองอ่ะหรือการประกอบไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ อ่ามันจะเป็นเสียหายจากการกระทำจากภายนอกหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้มากกว่านะ อืม ซึ่งพอไปมองความหลังสมัยก่อนน่ะ พี่ผมนะครับมันซื้อกีตาร์มาตัวละเจ็ดแปดร้อยนี่แหละของยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ เป็นกีตาร์คลาสสิกนะ เอามาเล่นกันสองคนนะมาแย่งกันเล่นก็คือแบบว่าคอถลอกปอกเปิกแบบ สภาพย่ำแย่แต่ก็คือเล่นมาได้นะครับ พอโตมาเราก็เลยอยากได้ ดูนะครับกีตาร์สมัยเก่ามันยังแบบสภาพเนี้ย แล้วตัวนี้คือว่า เอฟ จี หนึ่งสี่ศูนย์ เนี่ย เท่าที่ผมเจอมาก็คือหมายความว่าเป็นกีตาร์ตัวที่ ราคาที่มันขายตอนแรกอะ่ะ ไม่แพงใช่ไหม แล้วมาเป็นมือสองเนี่ย ราคาแพงมากนะครับ เออแพงมากของผมเนี่ยก็ไม่ใช่หลักหลักหลายหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ยเนี่ยประมาณหมื่น พอไปศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าเออไม้ยิ่งแห้งเสียงมันยิ่งเพราะอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ ผมก็ว่าอ่ะพอการเก็บไว้นานๆหรือการเล่นบ่อยๆกันอะไรผมว่ามันน่าจะมีส่วนทำให้ ทำให้ตัวมันอะ ทำให้ตัวมันแบบ คุ้นเคยหรือว่าอะไรไม่รู้ทำให้เสียงมันดีขึ้นนะจริงๆอ่ะลองฟังตัวนี้ครับลองฟังตัวนี้ ย่านมันจะค่อนข้างกว้างนะมันจะมีความกังวานความอะไรที่มันอ่ะ อันเนี้ยผมรู้สึกว่า Yamaha เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเสียงแหลมๆนะแต่ว่า อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับทุกอย่างแหละขึ้นอยู่กับสายขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะถ้าสายเบอร์เบอร์ใหญ่มันก็จะเสียงก็ดังขึ้น แต่อันนี้ก็เป็นสายเบอร์เล็กนะแต่ว่าเสียงมันแบบคือเบสมันจะมาแบบ ย่านมันจะกว้างอ่ะเออย่านมันจะค่อนข้างกว้างแล้วก็ให้เสียงที่มาครบอะไรเงี้ยเสียงเบสมาครบถ้าคนเก่าพอๆนี่คือตายเลยอะ พอดีผมกากไว้หน่อยนะ เอาดูสภาพนะเผื่อใครสนใจอยากจะทักมาซื้อผมนะ มีคนให้จะให้ผมส่งอยู่แต่ว่าผมผมไม่กล้าส่งนะครับกลัวเขาไม่ถูกใจนะอยากให้มาดูเองที่บ้านนะพี่ ดูสภาพ เอฟ จี หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ป้ายแดงดูคอเหมือนเออไม่ได้ไปทำอะไรมาเลยนะครับ เนี่ยสภาพนี้แหละ เออ ถ้าซื้อก็น่าจะต้องส่งไปพร้อมเคสนะพี่เราดู เคสหน่อย ตัวนี้เลยนะครับ Yamaha Yamaha นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับแอดไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้เลย สัก เอ่อเก้าพันแปดนี้ปล่อยได้อยู่พร้อมเคสนะครับ อืม เอาทุนคืนพอนะครับ ไม่คิดเลยมาก จริงอยากจะขายสักหมื่นกว่าบาทแหละ แต่ถ้า ไม่ได้ขายก็ยังไงก็จะเอาไปให้พี่ชายนะครับ เอาไปให้พี่ชายหัดเล่นนะครับ ตัวนี้ มันไม่ค่อยเล่นมันก็จะได้เก็บไว้ให้เรานะ โอเคสภาพอย่างนี้แหละ เงาวิ่ง เดิมเดิมนี่เดิมเดิม <laughs> แยกอะไรขายนี่ก็อะไรตังอยู่นะวินเทจเนี่ย <laughs> โอเคประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ สำหรับคนมือเล็กๆได้นะ เพราะว่าคอมันเล็กเหมือนกันนี่คอมันบางมาก เออ โอเค สนใจยังไงก็ติดต่อมาครับ ไม่งั้นก็คงจะเก็บไว้เล่นนะ อยากเห็นกีตาร์ อายุร้อยปีอยู่เหมือนกันนะครับ ที่เป็นของตัวเองนะ ตัวนี้น่าจะใกล้เคียงสุดละ ถ้าเป็นหลวงพ่อก็อย่างที่บอกนะรุ่นแบบ สมัยเริ่มฝังลูกนิมิตอ่ะ เออเหมือนก็คนก็ไปซื้อหลวงปู่มาองค์ละยี่สิบบาทเนี่ย พอดีวัดดันดังขึ้นมาเนี่ย กลายเป็นรุ่นรุ่นแรกๆ กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยของหายากอะไรเงี้ยครับ เออประมาณนั้นนะตัวนี้นะ แต่สภาพนี้โอ้โห หาไปเถอะครับผม อยู่ที่นี่มีมาเอาเลย <laughs>